สามารถ ถามเข้ามา พูดเข้ามามาพูดคุยกันได้นะครับถ้าเกิดผมตอบได้จะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดแต่ถ้าหลุดคำถามใครก็ต้องขออภัยในนาที่นี้ด้วยนะครับมาขออนุญาตเริ่ม intro เลยแล้วกันสวัสดีครับที่นี่ร้านดีเจริญยนต์ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองสามารถดูราคารายละเอียดของรถแต่ละคันได้ที่หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท dbigbike ดอท คอม หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาเขา bigbike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับร้านเรามี Facebook ค้นหาภาษาไทยว่าดีเจริญยนต์และมี YouTube Channel Channel dbigbike นะครับ ฝากเข้าไปติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะครับ มาตอนนี้จบ intro ด้วยแปดร้อยเจ็ดสิบหกท่านนะครับ มามามา อยากดูรถคันไหนว่ามาโอ้โหแรงมันเลย ซี บี นะครับ มาไหนๆเขาก็สตาร์ทแล้วเราไปฟังกันหน่อยแล้วกัน มีลูกค้ามาดูหน้าร้านพอดีนะครับ โอ้เจ้าเจ้าติดสายใหม่ คันนี้ที่ได้ยินเสียงอยู่จะเป็น Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ราคาชั่วโมงนี้แสนกว่าบาทเท่านั้นเองสี่สูบเรียงหกร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ขอชมแปดสองหนึ่งหน่อยแชร์แชร์แล้วขอบคุณมากเลยนะครับคุณมนพัฒน์ มามาเดี๋ยว ฟังเสียงคันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว พาไปชมแปดสองหนึ่งนะครับมีเข้ามา ใครเข้ามาก็เข้ามาติดต่อเซลล์ได้เลยนะครับแต่บางทีเนี่ยวันนี้ลูกค้าเข้ามาพร้อมกันหลายเจ้าถ้าเกิดเซลล์ไม่ทันอันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆ Yamaha สามตอนนี้ไม่มีนะครับอ่า ซี บี แอล อี ดี นะครับมา ไปดูแปดสองหนึ่ง ตามคำขอนะครับตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อย ท่านแล้วเย้เข้ามาฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ เอฟ ซี จากจังหวัดอุดรนะครับ คุณอธิศักดิ์ขอบคุณมากเลยนะครับ นี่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 อาทิตย์ไลฟ์สดครั้งที่แล้วไม่มีมอนสเตอร์เลยจอดเขินเขิน วันนี้มาแล้วเติมของแดงๆนะครับต้อนรับตรุษจีนมาละแต่ก็มีไม่มากนะตอนนี้มอนสเตอร์ก็มีอยู่สี่คันมีแปดสองหนึ่งตอนนี้ทั้งหมดสองคันนะครับ แล้วก็เป็นพันร้อย หนึ่งคันหนึ่งคันนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ของขาดมากๆมอนสเตอร์เขินเขินปกติผมนั่งคุยกันว่ามอนสเตอร์มีหนึ่งโหลหรือมีสองโหลนะครับวันนี้มีสามคันเวลาพูดเสียงมันจะค่อยๆหน่อยมามาดูหน่อยดีกว่าว่า มีอะไรยังไงบ้าง คันแรกนี่นะครับ ไม่เดิมเลยไม่เดิมนะครับคันนี้ก็จะเป็นตัวแปดสองหนึ่งตัวแรกจอยังไม่สีนะครับมีท่อ เอส ซี กระป๋องนะครับ อันนี้บอกได้เลยคนขี่นี่ ต้องสะแสบดากแน่นอน <laughs> เราเล่นนะครับคือเสียงมันอาจจะลั่นนิดนึงสำหรับท่อกระป๋องนะครับหรือว่าเอ้ยได้ได้โอ้มีมีการสะบัดด้วยอันน่าทำเป็นเล่นไปตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อย ท่านนะครับเข้ามาฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยอูมีจาก ยู เอส เอ ด้วยขอบมากเลยครับไม่รู้ที่นู่นตอนนี้กี่โมง แล้วก็นี่เราคนบอกว่าไม่ชอบแต่งนะครับมันหนวกหูหรือว่าอยากได้เงียบๆนะครับเดิมๆเราก็มี ราคานะครับหน้าร้านอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ราคาหน้าร้านยังไม่มีส่วนลดพิเศษยังไม่มีโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวมาซื้อจริงเดี๋ยวมีส่วนลดมีอะไรให้อีกนะครับ มาเอ้ยจะเดินไปไหนแล้วก็อีกคันนึงบอกว่าเมื่อกี้พาไปดูแต่งโดยประมาณ แล้วก็รถเดิมนะนะครับนี่พามาชมคันต่อมาอันนี้แต่งสเต็ปใช้คำว่าเมธขิงขิง หล่อดีจริงๆถามว่าคันนี้มีอะไรบ้างเออว่ะคันนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะ แปดสองหนึ่งนะครับ ดูล้อสีทองทองอันนี้ไม่ใช่ทำสีนะครับมันคือล้อ โอ ซี ล้อ โอ แซด นะครับ หน้าหลังหน้าหลังแล้วก็ เปลี่ยนยางใหม่ด้วย Continental นะครับยางใหม่หน้าหลังด้วยโอ้โหทำเป็นเล่นไปแล้วก็ได้ท่อซาร์ดนะครับ ท่อซาร์ดตัวนี้เสียงก็จะ drop กว่าสไตล์ เอส ซี กระป๋องมาหน่อย เพราะว่าปลายเห็นไหมหม้อพักมันจะเป็นหม้อพักมันจะใหญ่กว่าเสียงกำลังนุ่มนะครับแล้วก็ นี่ยางใหม่หน้าหลังนะครับ ไฟท้ายแต่ง ไฟโรโบคอปนะครับที่ผมเรียกกัน แล้วโอ้โหเพิ่งเห็นนะเนี่ย เกียร์โยงซิ่งนะครับแต่ที่ผมว้าวที่สุดคืออันนี้อันนี้ไม่ใช่ว่าบางคนบอกเรื่องความสวยงามมันคือฝาคลัตช์ใสเพื่อความสวยงามเดี๋ยวแต่รู้ไหมรู้เหมือนอะไร <laughs> ว่า Monster แปดสองหนึ่งเป็นคลัตช์สายนะครับนี่ถ้าเกิดดูรถเดิมๆเราจะเห็นนี่เห็นนี่นะครับที่มันเป็นฝาคลัตช์ที่มีสายคลัตช์อยู่ตรงนี้นะครับแต่พออันเนี้ย ฝาคลัตช์ใสอีหยังวะแล้วคลัตช์สายหายไปไหนนะครับคันนี้เอา ทำเป็นเหมือนระบบ Monster พันสองละนี่มีกระปุกปั๊มคลัตช์ด้วยนะคลัตช์กระปุกทองทอง ซี เอ็น ซี นะครับอันนี้ก็คือเป็นกระปุกปั๊มคลัตช์แต่งนะครับแล้วก็ด้านบนก็เลยจะมีเป็นปั๊มคลัตช์เหมือนกัน อ่าถ้าเห็นมามีกระปุกปั๊มคลัตช์ซึ่งถ้าดูรถเดิมเนี่ยรถเดิมฝั่งนี้ จะไม่มีอะไรเลยจะไม่มีมีแต่คือจะเป็นฝาปกติไม่มีปั๊มคลัตช์นะครับแล้วก็พอมองขึ้นมาด้านบนเห็นไหมมันจะเป็นสายคลัตช์นะคลัตช์โอ้โห ชึบชึบชึบพยายามม้วนตัวอย่างช้าๆนะครับคนดูจะได้ไม่เมาของเยอะดีจริงๆคันนี้ แม่เจ้า ดูราคาหน่อยดีกว่า โอ้โห ไอ้พักเท้านี่ด้วยนะดูคาไบด้วยนะเออผมเพิ่งเคยเห็นนะมีแนวนี้ด้วย สามแสนนิดโอ้ยมือสั่นสามแสนนะครับสามแสนสามหมื่นห้าพันบาทอันนี้ราคาหน้าร้านยังไม่มีส่วนลดพิเศษนะโอ้โห ของเต็มจริงๆของเต็มจริงๆมาอยากดูรถรุ่นไหนอีกไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยต้องขออภัยด้วย คุณอาบัง ลาบแซบนะครับแชร์ให้แล้วขอบมากเลยนะครับขอดู Z พันหน่อยมา มา มีคนบอกว่าขอดู S พัน ดับเบิล อาร์ ตอนนี้เขินจังเลย S พัน ดับเบิล อาร์ ไม่มีเลยแต่มี อาร์ วัน นะครับมี อาร์ วัน จะพาไปชม ไปพาไปดู Z พันก่อน Z พันก็จะจอดอยู่ประมาณนี้ จอดอยู่กับ เอ็ม ที สิบ นะครับจะอยู่โซนๆเดียวกัน อันนี้จะเป็น เอ็ม ที สิบ เอ็ม ที สิบ นะครับ แล้วก็ Z พันอยู่นี่ อยู่นี่นะครับ Kawasaki Z พัน มีอยู่ เอ้ยทำไมเหลือแค่สองคันเองวะ รถจะหมดละ <laughs> ราคาหน้าร้านนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ราคาหน้าร้านยังไม่มีส่วนลดพิเศษนะครับ ก็เดี๋ยวมีโปรโมชั่นมีส่วนลดอีกเวลามาดูนะครับ บางคันมันจะมียางใหม่ยางเก่าก็ดูด้วยนะครับ เพราะว่า ลองมาดูรถที่ร้านเราแต่ละคันเนี่ยรถรุ่นเดียวกันราคาจะไม่เท่ากันหมดนะครับ อยู่ที่สภาพอยู่ที่ของแต่งอยู่ที่เลขไมล์นะครับ วันนี้บอกลูกค้าเยอะมาก ลูกค้าเยอะมากมา อยากดูรุ่นไหนอีกครับ เอาเมื่อกี้มีคนอยากดู อาร์ วัน นะครับ อาร์ วัน จะอยู่ตำแหน่งนี้จอดคู่ จอดอยู่กับพวกแก๊งรถสปอร์ตนะครับ จะมี แซด เอ็กซ์ หก อาร์ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ก็อยู่ประมาณ สามแสน กว่าบาท วาย แซด เอฟ อาร์ หก มี นะครับ มี แล้วก็ อาร์ วัน อันนะ จอดอยู่นี่ แล้วก็นี่นี่นี่มาดู อาร์ วัน อาร์ วัน เอ็ม ไปแล้วนะครับ อาร์ วัน เอ็ม ไปแล้ว ที ร้อยสีดำ ที ร้อยสีดำ รู้สึกจะมี ที ร้อยเข้ามาแต่ไม่รู้ติด เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูโซนไทอันอีกทีนะครับ นี่ อาร์ วัน เอ็ม เอ้ย อาร์ วัน ธรรมดานะครับ แล้วก็นี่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 เพิ่งทำคลิปไปลงไปเมื่อเช้านะครับ ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ นะครับ หลายคนบอกว่าเขาเรียกว่าโฉมอะไรก่อนเนี่ยนี้เราจะเห็นโฉมท่อออกตูดนะครับโฉมลูกออสโฉมนกแก้วโฉมกระต่ายนะครับโฉมนี้เรียกโฉมทางด่วน <laughs> ล้อเล่นนะครับไม่รู้เรียกโฉมอะไรนะครับก็อันนี้คือโฉมก่อนปัจจุบันจะเป็นตัว เอส พี นะครับ Tricolor อยากฟังเสียงลองไปดูได้แล้วก็ในคลิปล่าสุดผมเอา นางแบบนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบมาลองคร่อมให้ดูว่าส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบจะคร่อมขาถึงประมาณไหนก็ลองไปชมได้นะครับในคลิปทาง YouTube Channel ล่าสุดเลยนะครับอยากดูหกห้าศูนย์ป่ะ หกห้าศูนย์อ่ะเดี๋ยวเอาแถวนี้ให้ดูก่อนแล้วกัน นี่อันนี้ก็จะเป็นซูเปอร์ Ducati Super Sport นะครับ ท่อออกดาก <laughs> ท่อออกตูดนะครับมันจะเป็นประมาณนี้โอ้โห หล่อจริงๆหล่อจริงๆนี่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 เก้าเก้าห้าเก้านี่ก็เพิ่งเข้ามานะครับเก้าห้าเก้าท่อออกข้างนะอันนี้จะเป็นเดิมๆแล้วก็เก้าห้าเก้าที่เป็น Evotech นะครับท่อออกล่าง เป็นจะเป็น Akrapovic ท่อออกล่างนะครับ สวยครับ แซด พันแรดในฝันเลยโอ้โหลองมาดูคันจริงได้นะครับ เฮียเบนซ์ขายรถติดต่อช่องทางติดต่อทางไลน์ได้เลยนะครับไลน์ก็ลองดูเบอร์หน้าเว็บก็ได้หน้าเว็บจะมีเบอร์เซลล์สี่คนนะครับ มีเบอร์เซลล์สี่คนก็ติดต่อในแต่ละเบอร์ก็จะมีไลน์ลองเข้าไปคุยกับเขาได้นะครับเบื้องต้นลองคุยข้อมูลกันก่อนก็ได้บางคนบอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจแต่อยากได้ข้อมูลก็ คุยกับเซลล์ไว้ก่อนคุยกับเซลล์ไว้ก่อนนะครับแต่อาจจะมีตอบช้าบ้างต้องขออภัยเพราะว่าหลังๆโดน complain เรื่อง ตอบช้ามากเพราะว่าลูกค้าถามเข้ามากันเยอะนะครับแต่ เซลล์ตอบไม่ทันเซลล์ตอบไม่ทันอ่าแถวนี้นะครับก็จะเป็น แก๊ง ซี บี อาร์ ซี บี เอ้ยไม่แก๊ง ซี บี หกห้าศูนย์นะครับ หกห้าศูนย์ เอฟ ไฟกลมแล้วก็หกห้าศูนย์เอ้ยหกห้าศูนย์ อาร์ ไฟกลมพูดผิดแล้วก็หกห้าศูนย์ เอฟ ไฟหยักนะครับหกห้าศูนย์ อาร์ ก็อยู่ประมาณช่วงประมาณ สองแสน กว่าผมพูดรวมๆแล้วกันประมาณ สองแสน นิดๆนะครับแล้วก็ตระกูลหกห้าศูนย์ เอฟ ก็อยู่ประมาณช่วงแสนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นตัวไฟหน้าตัวแรกก็จะอยู่ประมาณแสนกลางๆก็มีก็มีอยู่ที่เลขไมล์อยู่ที่สภาพลองมาดูคันจริงนี่แสนหกสามแสนกว่าบาทนะครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ มีมีนะครับ อยู่นี่อยู่นี่ นี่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  ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นี่ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ช่วงก็อยู่ประมาณช่วงประมาณแสนกว่าบาทนะครับ แม่แล้วก็มีนี่ด้วย ตื้อดื้อดื้อ ตื้อตื้อดื้อ ตื้อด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 ื้อ มามาดูนี่หน่อยดีกว่าแถวด้านหน้านะครับแก๊งลดราคาไม่ถึงแสน หรือแสนบวกลบแล้วกันชั่วโมงนี้บิ๊กไบค์ไม่ถึงแสนก็จะมีเป็นพวก เอ็ม ที ศูนย์ สาม นะครับหรือว่าตระกูล แซด สามร้อย ก็เนี่ยประมาณ เก้าหมื่น แสนหนึ่งนะครับ เก้าหมื่น นี่ได้ยางใหม่ด้วยนะ เก้าหมื่น กว่าบาทนะครับก็ลองมาดูหาอยู่ พวกตระกูล แซด สามร้อย นี่ก็จะเป็นรถ class entry ที่คนพูดถึงและถามถึงกันเยอะเพราะว่าด้วยความที่มือใหม่อยากจะลองเล่นต่อให้ไม่ใช่มือใหม่มือเก่าแล้วนะครับแต่อยากหารถสักคันที่ใช้งานได้จริง แซด สามร้อย อยากบอกว่าเป็นรถที่ใช้งานได้จริงใช้เมืองงานในเมืองคล่องตัวด้วย แล้วมันก็ได้ feeling ที่ระบบเบรกระบบอะไรมันก็จะไม่เหมือนมันก็จะเป็นอีกคลาสหนึ่งขึ้นมานะมันจะไม่ได้ feel เหมือนพวกสไตล์รถเล็กนะครับมันก็จะเป็นอีกอันอารมณ์หนึ่งถ้าคนหาอยากเริ่มเล่นนะครับก็ลองมาดูลองมาดูได้ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด มีอันนี้ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด อยู่นี่นะครับ อยู่นี่เก้าสามเก้าไปแล้วนะครับวันนั้นลงคลิปไปก็ไปเรียบร้อยแล้วรถผม รถสวยๆส่วนใหญ่มันจะอยู่ไม่ค่อยนานนะครับช่วงนี้ขายกระหน่ำมากๆขายกระหน่ำมากๆช่วงนี้การเดินทางมันลำบากไอ้มันลำไม่ใช่ลำบากอาจจะลำบากนะครับด้วยความที่ โลกหนังงุ้นอย่างนี้อะไรนะครับรถสาธารณะตอนนี้เอ้ยรถส่วนตัวก็เลยคนถามหากันเยอะนะครับช่วงนี้ชั่วโมงนี้ อันนี้ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด นะครับเอ้ยไม่ เอ็ม ที ศูนย์ สาม พูดผิดเออ เอ็ม ที ศูนย์ ทำไมผมมองเป็น เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ป่ะ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด อยู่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  เออเมื่อกี้เหมือนเดินผ่านนะเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวพาไปชมอีกทีแล้วกันมา นินจาสี่ร้อยสีเขียวหน่อยครับมา อยู่นี่นะครับมี นินจา คาวาซากินินจาสี่ร้อยนะครับ สีเขียวเอ้ยเดี๋ยวผมปรับ gimbal แป๊บนึงนะครับกรึบกรึบกรึบโอเคนี่นี่นี่ คาวาซากินินจาสี่ร้อยตอนนี้ก็จะมีเป็นตัว มี สีแดงสีเขียวนะครับราคาช่วงก็อยู่ประมาณแสนกลางๆนะครับแสนก็เดิมเดินรถแสนกว่าๆก็มีก็มีนะครับลองดูได้เฮ้ยนินจาสี่ร้อยเดี๋ยวนี้แต่ก่อนครั้งที่แล้วจอดอยู่ หกเจ็ด คันตอนนี้เหลือแค่สองคันหนึ่งเขินจริงๆรอชม แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ หน่อยผมก็อยากได้นะเอ้ยเดี๋ยวผมปรับ gimbal แป๊บนึงนะดันปรับเป็นโหมด เอฟ ที พี มันเลยดูย้วยๆ แป๊บนึงนะครับโอเค อ่ามาผมก็ว่ามันดูเอียงๆแปลกๆมามามา Scrambler แปดศูนย์สามนะครับมา พาไปชมวันนี้อาจจะเดินล่องลอยนิดนึงนะครับผมพยายามอ่านคอมเมนต์คอมเมนต์ให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ถ้าหลุดของใครต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่าขึ้นมาบางทีมันรัวมากแล้วผม พยายามดูทั้งกล้องดูทั้งทางนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดินเกี่ยวนี่เกี่ยวนู่นเป็นเป็นเรื่องเลยต้องขออภัยหากตอบไม่ทันนะครับมา แถวนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่ Scrambler สี่ร้อย สี่ร้อย ก็อยู่ช่วงประมาณแสนปลายๆนะครับ หรือประมาณ แปดร้อย เดี๋ยวนี้ก็ สองแสน กว่าบาทนะครับ Full Throttle Icon Yellow Icon Red อะไรมีมีนะครับ รวมถึง Scrambler พันร้อยก็มี คนที่บอกว่าอยากได้ทรง Scrambler ที่แบบว่า ทรง Scrambler แต่เป็น Scrambler for Performance นะครับจัดเต็มเนี่ยเอ้ยนี่ พันร้อยอยากบอกว่าพันร้อยนี่มี Cornering เอ บี เอส นะครับ ระบบเหมือนใน Multistrada เลยนะ ขี่ดีโคตรโคตรขี่ดีโคตรโคตร หาอยู่ลองมาดูได้นะครับ เอ็ก เอส อาร์ เก้าร้อย เก้าร้อย รู้สึกจะมีเข้ามา นี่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  อันนี้ เก้าร้อย หรือ เจ็ดร้อย ว่า แต่เป็น เอ็ก เอส อาร์ นะครับ ซี พี ทรี โอเคเนี่ย Yamaha เอ็ก เอส อาร์ เก้าร้อย นะครับ มีโอ้มีตุ่นมดด้วย สวยนะ พอใส่เป็นตุ่นมดมันดูเลโทรขึ้นมาทันทีเลย ราคาก็อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ราคาหน้าร้านนะครับ ยังไม่ส่วนลดยังไม่มีอะไร สิบสองเก้าเก้า อยู่บนแท่นลูกรัก <laughs> อยู่บนแท่นไกลๆนะครับ อยู่บนแท่นไกลๆ อาร์ สาม ตอนนี้ไม่มีนะครับ ซี บี พัน มีเป็น ซี บี พัน เออ มี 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 ซี บี พัน อาร์ มี ซี บี พัน อาร์ แล้วก็ ซี บี พันร้อย นะครับ มี มีนะครับ อยู่นี่ เรื่องราคาสามารถดู ถ้าเกิดผมไม่ทันก็ดูได้ที่หน้าเว็บไซต์เหมือนเดิมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท dbigbike ดอท คอม นะครับ นี่มีเป็น ซี บี พันร้อย Retro Classic นะครับ โคตรคลาสสิกยิ่งนัก ราคาก็อยู่ที่ สามเก้าเก้า นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ซี บี พัน อาร์ เป็นสไตล์ ซี บี ที่เป็น Naked หล่อๆหน่อย แล้วก็ที่ผมชอบนะ นี่นี่นี่มาดูนี่มาดูนี่ ความหล่อของมันคือ single arm ด้วยอะครับ Pro Arm อันนะ ราคาก็ สามเก้าเก้า เท่า ซี บี พันร้อยเลยนะครับ ก็อยู่ที่สไตล์แล้วชอบสายสปอร์ตก็เล่น ซี บี พันร้อยแต่ถ้าเกิดเอยอยากได้ Retro Classic ก็เล่นพันร้อยแต่ถ้าอยากได้สปอร์ตจ๋า naked ก็เล่นตัวพัน อาร์ นะครับ feeling อ่ะพันร้อยจะหนักๆ สไตล์คล้ายๆกับรถยุคเก่าเลย ใครถ้าเกิด รถ ใครที่เกิดเคยขับยุคคาบู คิดถึงอยากได้ feeling อย่างนั้นต้องเล่นคันนี้บอกได้เลยว่ายุคใหม่ไม่มีอารมณ์งี้แล้วนะครับ หนักๆ แน่นๆ แต่ถ้าเกิดอารมณ์แบบคล่องตัวเบาๆ สบายๆ นะครับ เสียงปัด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 หน่อยก็จะเป็นอารมณ์นี้ ซี บี พันร้อยนะครับ X-Max ตอนนี้ไม่มีนะครับ แซด หก อาร์ อยู่ประมาณ สามแสนกว่าบาทนะครับ อันนี้ไง เออ มีละ เมื่อกี้มีคนถามเข้ามานะครับ Triumph ที ร้อย Black โอ้ดูโลโก้ Triumph อันนี้น่าจะเป็นโลโก้แต่งนะ ดูขลังมากๆ ดูขลังมากๆ นี่ Bonneville ที หนึ่งร้อย Black นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ราคาหน้าร้านยังไม่มีส่วนลดนะครับ มันนะ แล้วก็ด้านข้างกันก็จะเป็น อันนี้ก็เป็น ที ร้อยเหมือนกัน แต่จะเป็นสีสองสี two-tone นะครับ สีออกมินมินน่ารักน่ารักหน่อย แต่สไตล์ สังเกตว่าเป็น ที ร้อยเหมือนกันแต่ จะเป็นคนละ feel กันนะ อันนี้พอ black เนี่ยมันจะมีเรื่องตัวแคร้งเครื่องที่เป็นสีดำท่อดำทุกอย่างดำหมดไปหมดดำไปหมดนะครับดำเมี่ยมไปเลยแต่ คันนี้จะเป็นอารมณ์แบบเงาเงาเห็นไหมฝาจานไฟ ฝาเกียร์ไอ้ฝาคลัตช์ฝาจานไฟอะไรพวกนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบปัดเงานะครับล้อก็จะเป็นล้อปัดเงาสีเงินเงินก็อยู่ที่สไตล์ลองมาดูคันจริงได้ลองมาคอมได้นะครับ มา แล้วก็ ซี บี อาร์ พัน ไอ้ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์นะครับ นี่ก็มีตั้งแต่หก หกห้าศูนย์ อ่ะ หกห้าศูนย์ธรรมดามี มีหมดนะครับหกห้าศูนย์ธรรมดาก็ ราคาถ้าเกิดตั้งแต่ตัวแรกก็เริ่มต้นแสนกว่าบาทนะครับถ้าเกิดพวกตระกูล R ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ สองแสน กว่าบาทก็ลองมาดูได้ลองมาดูได้นะครับมีให้เลือกเยอะ เข้ามาเรื่อยๆนะครับรถเดิมรถแต่งรถมีของรถมีของนิดหน่อยรถมีของกระจุยกระจายมีมีนะครับ Hyper แปดสองหนึ่งตอนนี้ Hypermotard หมดเรียบเลยนะครับไม่มีเลย แซด เก้าร้อย แซด เก้าร้อย อยู่นี่ พามาชม Kawasaki แซด เก้าร้อย หน่อยใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมมีความ มีลางสังหรณ์ว่าทาง YouTube มันอาจจะดูแล้วมืดนิดนึงต้องขออภัยจริงๆนะถ้ามันดูมืดนะครับ อ่ะนี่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 เพราะแสงข้างนอกมันจ้ามากเลย มันจ้าจริงๆวันนี้ แซด เก้าร้อย แซด เก้า อ้าวอยู่นี่อยู่นี่แม่ก็ว่าจะเดินมาหา แซด เก้าร้อย เป็นงูนี่ฉกไปแล้วนะครับฉกกระปอก <laughs> มา แซด เก้าร้อย นะครับก็ราคาอยู่ช่วงประมาณ สองถึงสาม แสนนะครับ Special Edition ธรรมดาตัวธรรมดาตัว Limited มีให้เลือกเยอะนะครับลองมาเลือกดูเอ้ยก็ไม่เยอะแล้วนะก่อนหน้านี้ผมจอดโหลกว่าตอนนี้เหลือแค่ห้าคันละ เหลือแค่ห้าคันรถก็มีเข้าๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ซี บี หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ซี บี หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ไม่มีเสียงค่อยๆหน่อยเพราะมันไม่มีนะครับ Harley เอช ดี สี่สิบ เอ็กซ์ ไม่อยู่นี่นะครับมาเดี๋ยวพาไปชม Harley หน่อยพาไปชม Harley หน่อย นี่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  นี่คันที่อยู่ในแท่นนี่ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พัน ไอ้ จี เอส เอ็กซ์ เอส พัน นะครับ วี ทู ผมเอาไปซ่อนอยู่หลังร้านนะครับ ก็ว่าจะขายแล้ว <laughs> ว่าจะขายแล้วตอนนี้อยากหารถเล็กอย่าง แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ไปขี่สนามแทน <laughs> วันก่อนไปขี่แล้วติดใจมาก มันเป็นอาจเป็นรถที่แบบไม่ได้วิ่งหวือหวานะครับแต่เสียงนี่มันได้อารมณ์จริงๆเลยผมเคยขี่อยู่ตอนนั้นมีคนขี่ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ตามท้ายผมนึกว่า แซด เอ็กซ์ สิบ นะทำไมไม่แซงสักทีเสียงมันมาอย่างแรงเลยแต่มันได้อารมณ์นะผมชอบ feeling แบบช่วงลงช่วงล่างได้ feel มากๆเอ๊ะเมื่อกี้จะพาไปเดินดูรถอะไรนะลืมอ๋อ Harley Harley แม่ อยู่ๆก็ลืมซุยหน่อยทำเป็นลืมนี่ Harley มีทั้ง Roadster มีทั้ง สี่สิบเอ็กซ์ นะครับ อยู่ประมาณนี้ของแต่งแบบท่วมๆเลย แต่งสเต็ปฮาร์เลย์อ่ะมันก็ไม่ หล่อๆนะครับเป็นรถที่แบบว่า วัยรุ่นเด็กแนวมากๆสำหรับ Harley Davidson มีทั้งตัว สี่สิบเอ็กซ์ นะครับนี่จะเป็น สี่สิบเอ็กซ์ ล้อใหญ่ล้อ bobble จานดิสเดี่ยวนะครับแล้วก็ Roadster ที่เป็นจานดิสคู่แล้วก็ Performance มาจะเต็มกว่าตัว สี่สิบเอ็กซ์ ราคาสูงกว่านิดนึง สูงกว่านิดนึงนะครับ ซี บี อาร์ พัน เอส พี ไมล์เท่าไหร่รู้สึกหมื่นหมื่นกว่าหมื่นเกือบสองหมื่นนะหมื่นเท่าไหร่หมื่นผมจำไม่ได้ผมหมื่นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองดูหน้าเว็บหรือดูในคลิปอีกทีนะครับผมมีผ่านๆอยู่นะประมาณหมื่นกว่าๆนะแต่รถสวยเลยใสๆแบบใสเลยยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ด้วยเพราะว่าของตอนนี้ติดรถมันแตกลายงานนะครับ แซด แปดร้อย เมื่อกี้เดินผ่านมีอยู่นะมีอยู่มีอยู่มีอยู่มี มีมา นี่เอ้ยทำไมผม เสียงผมรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกว่าต้องแอบมืดแน่เลยในตัวใน YouTube นะครับ ต้องขออภัยด้วยขออภัยด้วย มา อี อาร์ หก เอ็น ไม่มีเลย Kawasaki อี อาร์ หก เอ็น ตอนนี้ด้วยความที่ปีมันลึกแล้ว คือถ้ารถสภาพสวยสภาพดีผมก็ซื้อนะ แต่ตอนนี้คือพอมานั่งมีคนเอามาตีแต่ มันจะมีเขาเรียกว่าร้านเราทีมซื้อผมจะมี มาตรฐานนะตึ๊ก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 พอมันไม่เข้ามาตรฐานก็เลยไม่ได้ซื้อเข้านะครับไม่ใช่รถทุกคันจะมาอยู่ที่ร้านดีเจริญยนต์ได้นะครับค่อนข้างเล่นตัวและเรื่องมากมากๆ <laughs> เพราะเราขายรับประกันนะครับเราก็เลยแบบพอรถปีลึกอาจจะไม่ได้เห็นแต่ถ้าเกิดอยากได้อารมณ์ อี อาร์ หก เอ็น ตอนนี้ตัวที่มาใหม่ในรถปีใหม่ที่มัน feeling ใกล้เคียงกันหรือขับดีกว่าแล้วเบากว่านั่นคือ Kawasaki แซด หกห้าศูนย์ นะครับไม่ ได้ยางใหม่ด้วยยางใหม่ด้วยนะครับ ราคาก็ เดี๋ยวมาดูหน่อย Kawasaki แซด หกห้าศูนย์ นะครับแสนกว่าบาทแสนหกเก้านะครับอันนี้ราคาหน้าร้านยังไม่มีส่วนลดนะครับสีเหลืองมาเชียวเหลืองมาเชียวนะครับ อ่า นินจาสามร้อยปีสิบเจ็ดรับ turn ไหมรับ turn นะครับนินจาสามร้อยรับ turn แต่ก็ ปีลึกแล้วขอดูสภาพดูอะไรหน่อยขอดูอะไรกันอีกทีนะครับ ก็แต่ถ้า turn เดี๋ยวดูแล้วกันเดี๋ยวดูราคาเดี๋ยวยังไงดูพิเศษให้แจ้งออกมาว่าตี turn นะครับแต่ถ้าซื้อเข้าบางทีปีลึกอาจจะไม่ได้เอานะครับเหมือนพวกตระกูลรถเล็กเหมือนกัน เมื่อไหร่เฮียจะกลับมารีวิวรถมุมเดิมครับมุมไหนครับผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะ หลังๆผมไม่ค่อยรีวิวมุมนี้เพราะอะไรนะครับเสียงมันดังอ่ะแล้วเวลาผมพูดอ่ะผมต้องตะโกนแข่งกับ เนี่ยเหมือนตอนไลฟ์สดเนี่ยเหมือนผมตะโกนอยู่ตลอดเวลานะแล้วมันทำให้พูดเยอะแล้วเจ็บคอนะครับ <laughs> แต่ก็ เราอยากขายเราก็ต้องพูดนะครับแต่ผมเลยเหมือนไปหามุมที่มันเงียบๆกว่านี้ในการพูดนะครับมันจะได้แบบไม่ต้องตะโกนว่าเฮีย เอส อาร์ มีไหมครับตอนนี้ไม่มีเลยฮาร์เลย์รู้สึกอยู่ประมาณเท่าไหร่วะเดี๋ยวราคาดูหน้าเว็บอีกทีนะครับเดี๋ยวผมไปเฉียวราคาหน้าหน้าเดี๋ยวถ้าเฉียวเดี๋ยวต้องเฉียวป้ายดูอีกทีนะครับ อาร์ วัน เอ็ม ตอนนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวไล่อ่านคำถามหน่อยไม่ได้ตอบเลย X-Max สามร้อยไม่มีนะครับ อาร์ วัน เอ็ม ไม่มีนะครับ อาร์ วัน ดูหน่อยนี่ อาร์ วัน อยู่นี่นะครับจอดคู่กับ อาร์ หก เลย จอดคู่กับ อาร์ หก นะครับ อาร์ วัน เอ็ม ตอนนี้ไม่มี ที ร้อยมีนะครับ สามแสนกว่าบาท แซด เก้าร้อยก็อยู่ประมาณ สองสาม แสนนะครับดูคันลูกรักลูกรักหน่อยเอาว่าสีแดงคันไหนเป็นสีแดงลูกรักทุกคันนะครับคันนี้ก็ว่าเป็นลูกรักแล้ว สีแดงเลย <laughs> แรงไม่แรงแต่แดงไว้ก่อนนะครับไม่ จะมีมาไหม Multistrada ตอนนี้มี มีเยอะอ่ะมามายังไม่พาไปดูนะครับสำหรับ Ducati Multistrada Multistrada ตอนนี้ เก้าห้าศูนย์ หนึ่งสองหกศูนย์ Enduro หนึ่งสองหกศูนย์ เอส หนึ่งสองหกศูนย์ ธรรมดามีมีทุกตัวให้เลือกสรรนะครับ บอกได้เลยว่า Multi ตัวสุดท้ายที่เป็น L Twin ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะครับหมดละอยู่ที่ดีเจริญยนต์หมดละ <laughs> เพราะว่าปัจจุบันจะเปลี่ยนเป็น วี โฟร์ นะครับ character ก็น่าจะเปลี่ยนไป น่าจะเปลี่ยนไปนะครับสำหรับสำหรับคนที่บอกว่าหาสายทางดำโหดๆบอกได้เลยว่า Multistrada เป็นรถที่น่าสนใจเลยทีเดียวลองมาดูได้นะครับผมมีไม่อยากจะบอก ผมแอบมี Multi หนึ่งสองหกศูนย์ ราคาแบบถูกเร้าใจมากลองมาดูที่ร้านนะครับ ไม่ไม่กล้าเปิดราคาเลยเดี๋ยวเขาหาว่าขายถูกไป <laughs> เดี๋ยวราคามันจะเสียนะครับ ลองมาดูแล้วกันมีตั้งแต่เอาว่ารถเฉียดป้ายแดงรถไม่เยอะหน่อยมีหมดนะครับ ก็ลองมาดูได้ลองมาดูได้นะครับ ซี บี หนึ่งร้อย อาร์ เอส ไม่มีนะครับเอ้ยไอ้พันร้อยตัวนี้มัน อาร์ เอส หรือเปล่า อาร์ เอส กับตัวธรรมดามันต่างกันไงนะผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน มีคันนี้ถ้าเป็นพันร้อยนะครับ จะมีเป็นคันนี้นะครับ คันหน้าชัดๆหน่อยอันนะ นี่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  ผมแอบซิงอะ คันหน้าตอนแรกคันนี้ติดจองเลยนะแล้วก็ไปจอดอยู่มุมติดจองอยู่ประมาณเกือบเดือนได้แล้วลูกค้าปรากฏว่า รู้สึกว่าไม่พร้อมมาออกนะครับ ก็เลยเอากลับมาจอดแล้ววันวันก่อนอะก่อนที่จะมาจอดตรงเนี้ยมีคนโทรมาถามวันนี้ผมนั่นลืมเมมเบอร์ไว้นะแม่เซ็งจริงๆเลยใครที่รู้ใครกำลังหาหาคาราน่ามือสองอยู่ก็ลองมาดูคันนี้ได้นะครับแม่เจ้านี่ สวยๆเลยสวยๆเลยรถใหม่ไม่เยอะด้วยนะ ราคานะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวมีส่วนลดให้ส่วนลดให้นะครับ ใครที่อยากหาอารมณ์เก่าๆอารมณ์แต่คันนี้มันไม่ได้เป็นอารมณ์เหมือน ซี บี หนึ่งร้อย ที่ทำเหมือนย้อนยุคนะครับมันก็คือพื้นฐานตัวเดียวกับ จี เอส เอ็กซ์ เอส พัน แหละแต่มาทำดีไซน์ที่มันเป็น Suzuki ขาท่านานะครับมันก็ได้ท่านั่งท่านั่งได้ท่านั่งคานาน่านะครับแล้วก็ได้ feel ที่แบบดีไซน์อ่ะยุคเก่าคนชอบก็คือเห็นแล้วกรี๊ดนะครับเห็นแล้วกรี๊ด Panigale เก้าห้าเก้าเท่าไหร่ครับ นี่ เอส พัน ตอนนี้ไม่มีเลยนะครับเอ้ย เอส พัน มีจะเป็น เอส พัน อาร์ เดี่ยวนะครับแต่ เอส พัน Double R ตอนนี้ไม่มีเลย เก้าห้าเก้า อยู่ประมาณสามเอ้ยประมาณ ห้าแสน กว่าบาทนะครับ ห้าแสน กว่าบาท เก้าห้าเก้า นะครับโมตาตอนนี้หมดเรียบเลย แซด เอ็กซ์ สิบ ตอนนี้ไม่มีเลย แซด สี่ร้อย turn ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ได้ไหมครับรับ turn นะครับ แซด สี่ร้อย ขอดู อาร์ หก สีดำหน่อย นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ยามาฮ่า วาย แซด เอฟ อาร์ หก นะครับคันนี้จะได้ถังถังแบบนูนๆแบบ ถังอารมณ์แบบ สังเกตเนี่ยถ้าดู อาร์ หก อาร์ หก ถังธรรมดามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้ไม่ได้ถังแต่งนะเป็นตัวฝาครอบแต่งให้แบบอารมณ์เหมือน MotoGP มันจะเป็นโหนกนูนๆขึ้นมาหน่อย เป็นไง หล่อไหมมันจะดูถังแบบโหนกโหนกขึ้นมานะครับ ขอปรึกษาหน่อยครับกำลังลังเลระหว่าง Multi หนึ่งสองหกศูนย์ เอส กับ เอส พัน เอ็กซ์ อาร์ ถ้าเน้นทางดำเป็นหลัก ตัวไหนน่าเล่นกว่าครับ สิ่งแรกเลยต้องอยู่ว่าชอบเสียงสไตล์ไหนถ้าชอบเสียงสี่สูบเรียงก็เล่น เอส พัน เอ็กซ์ อาร์ นะครับแต่ถ้าเกิดชอบสไตล์ L Twin Ducati เป็นตัวที่ตอบโจทย์แต่ถ้าบอกว่าตัดเรื่องเสียงออกไปอันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะครับ Multi สเปคดีกว่าสเปคดีกว่าแล้วก็ feeling ช่วงล่างหลายๆอย่างผมว่าแอบดีกว่าถ้าเน้นทางดำนะครับถ้าเน้นทางดำนะครับแต่ก็พูดไม่ได้ราคาป้ายแดงมันก็ต่างกันอยู่นะ Multi หนึ่งสองหกศูนย์มันแพงกว่าและที่สำคัญ ไอตัว Multi หนึ่งสองหกศูนย์มัน เป็นตัวปีใหม่กว่าด้วยเป็นเทคโนโลยีใหม่กว่านะครับเพราะว่าตัว เอส พัน เอ็กซ์ อาร์ จะออกมาในช่วงของมันตัว พันสอง พันสอง เอส นะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นหนึ่งสองหกศูนย์ตัวสุดท้ายก่อนจะเป็น วี โฟร์ ละแต่สุดท้ายผมว่าอยู่ที่เสียงแหละ เอส พัน เอ็กซ์ อาร์ ก็เป็นรถที่ขี่ดีขี่ดีมากๆเลยสี่สูบเรียงเสียงหวานๆนะครับแต่ Multi มันก็จะเป็นอารมณ์แบบดิบๆเถื่อนๆอะทรงแบบ เขาเรียกว่าม้ามาแต่สไตล์ Ducati ที่มาแบบเถื่อนๆแล้วก็เทคโนโลยีมาแบบจัดเต็มนะครับ มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียว อยู่ที่ชอบแล้วกันหรือไม่ลองมาคล่อมลองมาคล่อมดูที่ร้านก็ได้นะครับลองมาคล่อมดูที่ร้านได้แต่ถ้าพูดถึงเทียบมือสองจริง Multi หนึ่งสองหกศูนย์ราคาก็ยังแพงกว่า S พัน เอ็กซ์ อาร์ นะ S พัน เอ็กซ์ อาร์ ราคาตอนนี้อยู่ประมาณห้า สี่ ห้าแสนโดยประมาณนะครับแต่ Multi หนึ่งสองหกศูนย์เนี่ยก็ อ่ะพามาเฉียวแล้วกัน อันนี้ Enduro นะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งสองหกศูนย์ Enduro นะครับ มันก็ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันนะครับแต่ อันนี้จะเป็นตัว Enduro อันนี้มาเยอะหน่อยมาเยอะหน่อยนะครับแต่ถ้ามาน้อยๆราคามันก็จะดีกว่านี้หน่อยนะครับ ลองมาดูที่ร้านแล้วกัน อาร์ ซี สองเก้าศูนย์ ไอ้สามเก้าศูนย์ตอนนี้ไม่มีนะครับ S พัน Z พัน สีแดงหน่อย แหม เฉียวมา สองสาม รอบมาพามาชมอีกทีหนึ่ง S พัน ไอ้ Z Kawasaki Z พันนะครับ นี่สามแสนกว่าบาท สามแสนกว่าบาทนะครับทรง touring มา ทรง touring ดับเบิลยู แปดร้อย มีไหมครับมีอยู่คันหนึ่งนะแต่ผมไม่รู้มันอยู่จอดตรงไหนจำได้ว่ามีอยู่คันหนึ่งมาพาไปชม touring หน่อย ดับเบิลยู แปดร้อย มีนะครับ ขอชม ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ หน่อยลองดูคลิปล่าสุดได้เลยอันนั้นดูแบบ ชัดๆแจ๋วๆเลยลองดูตรงนั้นได้เลยนะครับคลิปใน YouTube Channel DBigbike ล่าสุดเลย มา เจ เอ็กซ์ อาร์ พัน ก็มีนี่เอออันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ แปดห้าศูนย์ นะครับ จี เอส สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาหน้าร้าน มีปี๊บให้สองใบมีปี๊บให้สองใบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวโฉมถัดออกมาจากตัว เอฟ แปดร้อย จี เอส นะครับแต่ตัวนี้เป็นแปดห้าศูนย์ละ อาร์ หก มีนะครับ พันร้อย มี นี่แล้วก็มี Versys พันนะครับ Kawasaki Versys พันตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ สามแสนกว่าบาทนะครับสำหรับ Kawasaki Versys พันเย่ ราคาโคตรน่าเล่นเลย Versys พันมันก็คือพื้นฐานตัวเดียวกับตัว Z พันแหละแต่ปรับท่านั่งปรับอะไรให้มันเป็นทรง Versys นะครับมันก็เป็น feel ที่ แม่มันหล่อและขี่ดีโคตรๆคันใหญ่เบ้อเร่อเทิกเลย แล้วก็ Tiger นะครับพี่เสือ พี่เสือ Dual Purpose ก็มีคันนี้ก็ สามแสนกว่าบาทนะครับ เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ Tiger มีปี๊บให้สามใบด้วยพร้อมเดินทางเลย แม่ เรื่องราคาตารางดาวตารางผ่อนรบกวนติดต่อเซลล์ฝ่ายขายเลยนะเพราะว่าตารางดาวตารางผ่อนตอนนี้มีการต้องคำนวณแบบโหมันต้องหลายๆอย่างมันไม่สามารถเป๊ะได้นะครับเพราะว่าตอนนี้สังเกตว่าผมจะไม่ได้เอาราคา ให้เซลล์วางไว้หน้าเว็บนะครับเพราะว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นมันอยู่ที่อยู่ที่ลูกค้าเลยอะลูกค้าอยากจะลูกค้าเครดิตดีจัดท่วมก็ได้ มันได้หลายแบบมากๆเลยแต่แนะนำว่าอยากให้คุยกับเซลล์ไว้ก่อนยังไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่หาข้อมูลกับเซลล์ไว้ก่อนก็ได้นะครับ นี่ เอ็ม วี Agusta ที่ จอดไว้นั่นแหละ ไม่ขายก็ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าขายไปก็หาซื้อคืนไม่ได้ละรถในเมืองไทยมีอย่างละไม่เกินแปดคันนะครับ อ่า ทันเฮียเบนครั้งแรกเลยขอบมากเลยนะครับรีวิว เอฟ แปดร้อย จี เอส หน่อยเออเดี๋ยวผมว่าจะดึงมาทำหน่อยลืมไปแล้วว่ามีคันนี้เข้ามานะครับรถใหม่ ขึ้นเข้ามาด้วยเป็นโมเดลใหม่ด้วยนะครับ ติดต่อเซลล์ทางไลน์ไม่ได้ผมแนะนำว่าโทรเลยดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเนี่ยเดี๋ยวผมเห็นไหมตอนนี้เซลล์ผมสี่คนนะครับไม่มีลูกค้ามีลูกค้าหน้าร้านอยู่คนหนึ่งก็ประกบอยู่แล้วก็อีกสามคนคุยโทรศัพท์อยู่อาจจะไม่อาจถ้าตอบไลน์อาจจะช้านะแนะนำว่าโทรเลยดีกว่าโทรเลยจะเป็นอะไรที่รวดเร็วที่สุดนะครับ อ่า โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วกัน ไลฟ์สดมาสักประมาณกี่นาทีได้แล้วก็ไม่รู้ ผมเริ่มจะใจสั่นแล้ว เพราะว่าหนักเหลือเกินไอ้กล้องในมือนี่ โอเค โอเค วันนี้ แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ทาง YouTube เหมือนเดิม เดี๋ยวเย็นๆค่ำๆมืดๆผมไปอัพให้นะครับ เป็น โฟร์ เค แนวนอนชัดๆเลย แล้วไงเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับคนที่อยากดูเรื่องราคารายละเอียดตาราง ตารางผ่อนไม่มี <laughs> มีแต่ราคาและรูปนะครับ เข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท dbigbike ดอท คอม หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาก็ bigbike ควรเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ แล้วไงเจอกันไลฟ์สดครั้งหน้าและคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ